รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ เพราะชีวิตคนเราแสนสั้นและมีเพียงชีวิตเดียว เราเลยต้องมาเรียนรู้กันว่าเราจะดำเนินชีวิตที่แสนสั้นและมีชีวิตเดียวนั้นให้มีความสุขและมีความหมายได้ไงครับพบคำตอบเหล่านั้นได้ในรายการน้ำครึ่งแก้วครับกับผมสุรัตน์ โพธิประสาทครับผม คุณผู้ชมครับ มีสองสิ่งครับที่ทุกคนในโลกนี้เนี่ยนะครับมีเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าไม่ว่าจะมีพื้นฐานชีวิตเป็นยังไงจะยากดีมีจนนะครับจะเกิดมาในรูปแบบไหนหรือว่าในสิ่งแวดล้อมยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่า2สิ่งที่ต้องเผชิญแน่ๆแล้วก็มีเท่ากันแบบเดียวกันก็คือ 1 ทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงต่อ 1 วันเหมือนกันจริงไหมฮะไม่มีใครมีมากหรือน้อยไปกว่านี้และอีกอย่างที่มีเหมือนกันแน่ๆคือว่าทุกคนต้องจากโลกใบนี้ไปเหมือนกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่เราจะดำเนินชีวิต 24 ชั่วโมงในแต่ละวันที่เรามีแบบนี้นะครับอย่างไรเพื่อที่จะให้ชีวิตทั้งชีวิตจนถึงวันสุดท้ายที่ต้องจากไปเนี่ยมันมีความหมายแล้วก็ตอบได้ในวันสุดท้ายว่าเราจากไปแบบพอใจไม่ได้เสียดายอะไรนั่นเองนะครับวันนี้รายการน้ำครึ่งแก้วจะชวนมาคุยกันเรื่องหนึ่งครับซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าฟังจากหัวข้อแล้วอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องในเชิงลบสักนิดหนึ่งนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่มันเป็นความจริงของชีวิตครับคุณผู้ชมครับและถ้าเรามีทัศนคติที่ดีกับมันนั้นสิ่งที่เราเคยมองว่าเป็นลบเป็นเรื่องร้ายๆมันอาจจะไม่ร้ายอย่างที่เราคิดก็ได้นั่นก็คือเรื่องความตายนั่นเองนะครับเรามาฟังกันดีไหมครับว่าคนทั่วไปนะครับเขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องความตายอย่างไรนะครับเขารู้สึกว่าความตายเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากน้อยแค่ไหนหรือ มองมันในมุมมองแบบใดเราไปชมด้วยกันนะครับ
กลัวกลัวความตายยอมรับว่ากลัวเพราะว่า กว่าเราจะเกิดมาได้นี่มันต้องใช้เวลา นานมากกว่าพ่อแม่จะพบกันกว่าจะเราจะไม่ได้พ่อแม่ได้เจอกันเนี่ยและกว่าเราจะโตมา เวลาต้อง20กว่าปีเนี่ยผมเสียดายมากเลยถ้าเราจะพรุ่งนี้จะไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว
ก็กลัวนะคะ เพราะว่า ถ้าเราตายไปแล้วเนี่ยก็คงจะไม่ได้เจอหน้าครอบครัวไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้กินข้าวด้วยกันแล้ว มันก็เป็นอะไรที่ มันคงรู้สึกไม่ดีอะค่ะ
กลัวความตายค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตายไปแล้วเนี่ย คนที่เรารักเราอาจจะคิดถึงเรา
พูดถึงความตายความตายผมว่าก็ไม่น่ากลัวนะ เพราะสุดท้ายคนเราไงก็ต้องตายอยู่ดี
กลัวครับ เพราะว่าชีวิตเรามันเกิดมาครั้งเดียวแล้ว มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำครับ มันก็ ที่สำคัญกลัวเจ็บด้วยครับ ไม่รู้ว่าเราจะตายยังไงรถชนหรืออะไรเงี้ยครับก็กลัวครับ
และนั่นก็เป็นความคิดของคนทั่วไปนะครับมุมมองแตกต่างกันไปนะครับเรื่องความตายสิ่งที่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองนะครับฟังแล้วดูน่ากลัวแต่ว่า เราอยากจะรู้ซิว่าถ้าเราจะต้อง อยู่กับมันหรือเผชิญกับมันอยู่ดีเนี่ยนะครับเราควรจะมีทัศนคติ ต่อเรื่องนี้อย่างไร แล้ววันนี้เราจะมีโอกาสได้คุยกับน้ำในแก้วของเราครับคุณผู้ชมครับท่านเป็นพระนักเผยแพร่นะครับแล้วก็เป็นนักปฏิบัตินะครับท่านมีงานเขียนมากมายครับผมที่พูดถึงเรื่องของสัจธรรมของชีวิตและทำอย่างไรให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็มีความเข้าใจท่านก็คือท่านพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลนะครับวันนี้ท่านจะมาเล่าให้ฟังว่าขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่นั้นเราจะเผชิญความตายอย่างสงบได้อย่างไรนะครับพลาดไม่ได้ในช่วงเติมน้ำครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับน้ำในแก้วของเรานะครับเป็นพระภิกษุนักเผยแผ่ธรรมะครับผมนะครับเรารู้จักท่านดีจากงานเขียนของท่านในหลายๆรูปแบบด้วยกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนังสือนะครับบทความตามนิตยสารนะครับหรือแม้กระทั่งสื่อตามสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับแล้วก็หัวข้อที่ท่าน มักจะพูดถึงอยู่เสมอนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของการที่เราจะมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อความตาย แล้ววันนี้เราอยู่กับท่านพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลครับกราบนมัสการท่านพระอาจารย์ครับ
ก็เจริญพรคุณบอล
เหตุอะไรครับที่ทำให้พระอาจารย์ถึงมาสนใจเรื่องความตาย เราจึงได้เอาเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักเรื่องหนึ่งที่ใช้ในการเผยแผ่ธรรมะหรือแม้กระทั่งการจัดสัมมนากิจกรรมต่างๆครับผม
คืออาตมาก็สนใจเรื่องความตายมาพอสมควรโดยเฉพาะเมื่อมาสนใจธรรมะ เพราะว่าธรรมะเนี่ย โดยพระพุทธศาสนาเนี่ยก็จะสอนจะเตือนให้เราระลึกถึงความตายอยู่เสมอ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นความจริงที่เราหนีไม่พ้น นะ และถ้าเรา เกี่ยวข้องกับความตายเป็นมองความตายให้ถูกเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์มากในการเตือนให้เราเนี่ย ไม่ประมาท กับชีวิต แล้วก็มุ่งมั่นในการทำความดี คราวนี้อาตมาสนใจ เรื่องของความตาย ในแง่ของการ ช่วยเหลือ ให้ผู้คนได้ตายอย่างสงบด้วย
ครับผม
อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากการที่อาตมาได้แปลหนังสือซึ่งมีชื่อมากใน สังคมตะวันตกชื่อว่า Tibetan Book of Living and Dying
ครับ
แปลเมื่อประมาณสัก 17-18 ปีที่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ทำให้เกิดความ ตื่นตัวขึ้นมา เพราะว่าคนที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ย เขาก็เห็นความสำคัญว่าให้การเจริญมรณสติอย่างเดียวไม่พอนะ จะต้องรู้วิธีในการที่จะ รับมือความตายด้วยโดยเฉพาะเวลาเจ็บป่วยเวลาเจ็บไข้ และคนสมัยนี้เนี่ยไม่ได้ตายแบบ กระทันหัน 90% ตาย แบบค่อยๆตายด้วยโรคที่ยืดเยื้อเรื้อรังเช่นโรคมะเร็ง
ค่อยๆตาย มะเร็ง
นะอันนี้เป็นปัญหาคนสมัยใหม่มาก หลายคนเนี่ยอ่านหนังสือที่อาตมาแปลแล้วเนี่ยโดยเฉพาะภาคที่ชื่อว่าประตูสู่สภาวะใหม่ ก็อยากจะให้อาตมาไปนำทางให้กับพ่อแม่ของเขาที่กำลังจะตาย แต่ว่า อาตมาก็ สนองความต้องการนี้ไม่ไหวเพราะมีเยอะ
ครับ อืม
ก็เลยคิดว่าทำไม ไม่จัดอบรมอ่ะ
อืม
จะอบรมเผชิญความตายสงบซะเลย เพราะเรื่องนี้เนี่ยทุกคนทำได้ ไม่ต้องรอให้พระมาช่วยทำ มาช่วยนำทาง
อืม อืม
ถ้าเขาได้มีทักษะเบื้องต้น เขาก็จะสามารถไปช่วย ให้พ่อแม่เขาคนรักของเขาตายสงบได้
อืมเพราะถ้าเราจะเข้าไปทำแต่ละคนแต่ละคนโอ้โหเราทำไม่ไหว
ไม่ไหว
แต่เราใช้วิธีการเผยแพร่สอนเขาให้เขาตกปลาและเขาเข้าใจวิธีการแล้วเขาไปทำจะเป็นประโยชน์กว่า
ใช่ ใช่ และจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นญาติมิตรลูกหลานเนี่ยเขารู้จักคนป่วยดีกว่าเราที่เป็นพระ
อ๋อครับ
แล้วเขาจะรู้วิธีในการที่จะน้อมใจ ให้ผู้ป่วยเนี่ย นึกถึงความดีที่เขาได้ทำ นึกถึงกุศลที่เขาได้บำเพ็ญ แล้วก็ได้รู้จัก ปลดเปลื้องสิ่งค้างคาใจคลายความวิตกกังวลอันนี้ เขาทำได้ดีกว่าเรา นะ แล้วก็เลยจัดอบรมมา ปีนี้ก็ปีที่10 11แล้วนะ
โอ้ 11 ปีแล้วครับ ท่านอาจารย์ครับพอพูดถึงเรื่องความตายเนี่ยนะฮะ ถ้าเอาคำนิยามของว่าความตายจริงๆแล้วความตายมันคืออะไรครับ
มันมีคำนิยามหลายแบบนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาพูดถึงความตายก็มักหมายถึงการที่หัวใจหยุดเต้นสมองตาย ตามนิยามของ
การแพทย์
การแพทย์แผนใหม่ แต่ในพุทธศาสนาเนี่ยนะ ความตายเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องของ การแตกดับทางกายเท่านั้น มันต้องคลุมไปถึงการแตกดับทางจิต นะ แต่ว่าการ แตกดับทางจิตเนี่ย เมื่อสิ้นสุดแล้วเนี่ย ถามว่าจบหรือยังไม่จบหรอก
อืม
มันมีความสืบเนื่อง ความตายเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการสิ้นสุดของทุกสิ่งทุกอย่าง แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่สืบเนื่อง อย่างชาวพุทธเนี่ยเราเชื่อว่าคนเราเมื่อตายไปแล้วเนี่ยมันก็ยังต้องท่องเที่ยวต่อไปในสังสารวัฏ และมองในแง่หนึ่งความตายเนี่ยไม่ใช่เป็นจุดสิ้นสุดของชีวิต พุทธศาสนามองต่อไปว่าความตายเนี่ย มันมีอยู่กับเราตลอดเวลา
อื
พระเจ้าตรัสว่าความตายมีอยู่ในชีวิต
ม
ขณะที่เรากำลังนั่งอยู่เนี่ย
อืม
มันมีความตายเกิดขึ้นแล้วตลอดเวลาที่เราหายใจ
อืม อืม
ในร่างกายเรามีเซลล์ตายทุกขณะ
อ๋อ
วันหนึ่งประมาณ 50,000 ถึง 100,000 ล้านเซลล์ ตายเพื่อให้เราเนี่ยมีสุขภาพดี เพราะถ้าเขาไม่ตายเนี่ยเซลล์ใหม่ที่ดีกว่า มันเกิดขึ้นไม่ได้หรือว่ามันไม่สามารถจะมาทำหน้าที่ทดแทนได้ ดังนั้นความตายเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ต้องไปรอ เมื่อถึงวันที่เราหมดลมความตายเกิดขึ้นทุกขณะร่างกายเรามันมีความตายเกิดขึ้นจิตเรามีการแตกดับตลอดเวลา
อืม อืม
ดังนั้นความตายมันจึงใกล้ตัวเรามาก
อืมอืมครับผม พอพูดถึงเรื่องของความตายแล้วที่ท่านพระอาจารย์บอกว่า เราจะต้องอยู่ในสภาวะที่สงบแล้วก็หนังสือที่ท่านพระอาจารย์พูดถึงนะครับ การที่เรา มีความสงบหรือว่า จิตใน ลมหายใจสุดท้ายที่จะต้องจากไปอย่างสงบมันมีความสำคัญยังไงครับ
มันมีความสำคัญสองช่วงสองประการ
ครับ
ก็คือว่าถ้าเรายังมีความวิตกมีความกังวลมีความกลัวนะ เราก็จะเกิดการทุรนทุราย
ครับ
เดี๋ยวนี้เราเห็นคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลเขามีการทุรนทุราย อันนั้นไม่ใช่เพราะเขาปวดอย่างเดียวนะ แต่เป็นเพราะเขามีอะไรที่มันยังคาใจอยู่
อ๋อครับ
ใช่ไหม ซึ่ง มันเป็นความทุกข์ทรมานที่ซ้ำเติมกายเนี่ยซ้ำเติมความทุกข์กายให้แย่เข้าไปใหญ่ และถ้าเกิดว่า ไม่จัดการตรงนี้เนี่ยนะ ตายก็อาจจะตายไม่สงบ
อืม
และชาวพุทธเราเชื่อว่า ภพใหม่ ที่จะไปเนี่ยก็คงจะไม่ดี นะ
อืม
เราถึงเรียกว่าตายไม่ดี
อืม
ตายไม่ดีคือว่าตายไปทุกขติตายไปอบาย ไม่งั้นถ้าเกิดเรารู้จักเตรียมตัว
อ่า
ฝึกเอาไว้อยู่เสมอเนี่ย
ครับ
ถึงเวลาเราป่วยหนักระยะสุดท้ายเนี่ย เราไม่มีอะไรค้างคาใจ นะเรานึกถึงความดีที่เราได้ทำ
อืม
เราให้อภัยผู้คน
ครับ
เราไม่ห่วงแหนไม่หวงแหนไม่อะไร เราพร้อมที่จะไปตลอดเวลา เราก็ไม่ต่อสู้กับความตายเราไม่ขัดขืนความตาย
ครับ
อาการทุรนทุรายก็จะไม่ปรากฏ
คือมองมันเหมือนก็เป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นธรรมดาของชีวิต
ใช่ หลายคนเนี่ยเขาก็นั่งเขาก็นอนโดยที่ไม่ทุรนทุราย
อืม
ญาติมิตรลูกหลานเห็นก็รู้สึกว่า ไม่รู้สึกเสียใจ หลายคนเนี่ยกลับดีใจด้วยซ้ำเมื่อเห็นคนรักของเขาเนี่ยตายอย่างสงบ
อืม
ดังนั้นการตายสงบเนี่ยมันดีกับเราด้วยซึ่งเป็นผู้ป่วย
อืม
แล้วมันก็ดีกับ ลูกหลานที่ดูแล เพราะว่า
อืม
เขาดีใจที่เห็นเราไปสงบ และขณะเดียวกันการตายสงบเราเนี่ย ก็จะนำไปสู่การตายดีไปดีไปสู่ทุคติไปสู่สุคติ
อืม
นะ
อืม มันก็เหมือนว่าในระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาตรงเนี้ยในการเหมือนกับว่าเตรียมตัวหรือว่าซ้อมอะซ้อมตายอย่างนั้นนะใช่ไหมครับ
ใช่ ทุกวันนี้เนี่ยคือความตายเนี่ยมันเหมือนกับการสอบไล่นะ
อืม อืม
ในชีวิตเราเนี่ยเราสอบหลายครั้ง แต่ว่า สอบส่วนใหญ่เนี่ยหรือแทบทั้งหมดเนี่ย สอบตกเราก็ซ่อมได้
ใช่ครับ
เราแก้ตัวใหม่ได้ แต่สอบไล่ที่มันเป็นความตายเนี่ย ถ้าตกแล้วเนี่ย มันแก้ตัวไม่ได้
ครั้งเดียวในชีวิตนั้น
ใช่ แต่คนไม่ค่อยตระหนัก ถ้าคนตระหนักเนี่ยเราจะซ้อมเราจะเตรียมตัว ก็ขนาด สมัยอาตมาสอบเอนทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยยังเตรียมกันเป็นปี จะสอบสมัคร เข้าทำงาน ยังต้องเตรียมตัวกันเป็นอาทิตย์ แต่ทำไม เวลาเราจะผ่านบททดสอบครั้งสำคัญในชีวิต เราถึงไม่คิดจะเตรียมเลย
อืม
ฉะนั้น การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยในแง่หนึ่งเราก็พยายามดำเนินชีวิตให้ไปสู่ความสุขความสำเร็จ แต่ก็อย่าลืมว่า ไม่ว่าเราจะ สุขเราจะสำเร็จแค่ไหนสุดท้ายเราต้องตาย
ครับผม
ความตายเป็นอีกด้านหนึ่งของชีวิตมันเหมือนกับ สองด้านของเหรียญเดียวกัน ด้านหนึ่งคือชีวิตอีกด้านหนึ่งคือความตาย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงไม่ควรจะคิดถึงเรื่องการมีชีวิตที่ดีเท่านั้นเราต้องคิดถึงเรื่องการตายดีด้วย
ตายที่ดีด้วยอ๋อ
คนที่คิดหรือตั้งเอมว่าชีวิตฉันจะต้องเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้เนี่ยจะต้อง ร่ำรวยเท่านี้
ใช่ครับ
จะต้องประสบความสำเร็จเท่านั้นเนี่ย อันนั้นยังไม่พอ คุณต้องคิดว่าแล้วฉันจะตายดีได้อย่างไร
อื
ทำไมฉันจะตายโดยไม่ทุรนทุรายไม่ทรมาน
ม อืม
ซึ่งก็ต้องเกิดขึ้นจากการที่เราทำความดีการทำความดีเนี่ยก็คือการเตรียมตัวตาย
อืมอืม
ที่จริงเนี่ยการเตรียมตัวตายเนี่ย มันเป็นคำตอบเดียวกับการ เตรียมตัวมีชีวิตที่ดีถ้าต้องการมีชีวิตที่ดี
ครับ
นะถ้าเรามีชีวิตที่ดีเนี่ยมันก็ทำให้การตายเรามีคุณภาพ เราจะมีชีวิตที่ดีได้ก็โดยการทำความดี
อืม ครับ
ไกลจากความชั่ว
ครับ
เรา ต้องรู้จักปล่อยวาง ในสิ่งที่ควรปล่อย แล้วก็ต้องรู้จักขวนขวายอย่าผัดผ่อนในสิ่งที่สำคัญในชีวิต
อืมอันนี้สำคัญนะฮะเพราะว่าเห็นว่าเวลาเขามีการไปทำวิจัยหรือสอบถามคนที่เป็นเพื่อนผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ย ผู้ป่วยเหล่านั้นแม้ในต่างวัฒนธรรมในหลายๆประเทศก็จะพูดถึงเรื่องการเสียดาย ที่ไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรจะทำใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าชีวิตเขาเนี่ยเขาหมกมุ่นอยู่กับการ
อืม
สร้างความสำเร็จในชีวิตซึ่งวัดเป็นเงินเป็นทอง
ใช่ครับ
วัดเป็นตำแหน่งหรือไม่ก็เพลิดเพลินกับความสุขสนุกสนาน คนส่วนใหญ่จะลืมนะว่าตัวเองเนี่ยสักวันแต่ต้องตาย คนเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่มีชีวิตเหมือนคนลืมตาย ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการพยายามที่จะไม่คิดถึงความตายทำตัวให้วุ่นทำใจไม่ให้ว่าง
ครับ ใช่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 
ใช่ไหม
ทำให้มันลืมๆไปซะ
เสร็จแล้วพอเจอความตายเขา
อืม
ตกใจ ตื่นตระหนก ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลย ฉันจะตายแล้วหรือนี่ทรัพย์สินเงินทองที่สร้างมาสะสมมา ไม่ได้ช่วยเลย บางครั้งอาจจะทำให้ความตายมันยืดออกไปเพราะว่า มีการใช้เทคโนโลยี
ใช่
มันยื้อชีวิตแต่ที่จริงมันเป็นการยื้อความทรมานมากกว่า
อ๋อประเด็นนี้น่าสนใจครับพระอาจารย์เพราะว่ามันมีประเด็นของการการุญยฆาต นะครับว่าการุญยฆาตเนี่ยผมก็จะว่าเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันแล้วก็มีการตีความในแต่ละประเทศในแต่ละบทแตกต่างกันมากเลย นะครับในทัศนะของพระอาจารย์การุญยฆาตเหมาะสมไหมครับ
การุญยฆาตหมายถึงการทำให้ชีวิต มันหมดสิ้น
ครับ
ด้วยเจตนาดีนะ
ใช่ครับ
ในทางพุทธศาสนาก็ยังถือว่ามันเป็นบาปอยู่นั่นแหละถ้าเจตนาที่จะทำให้ชีวิตมัน
ครับ
หมดสิ้นไป
ครับ
หรือตกล่วงไปนะ ก็ยังเป็นบาป ซึ่ง มันเกิดจากเจตนาดีคือเห็นเขาทุกข์ทรมาน แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้นะว่าแม้ป่วยกายแต่ไม่ป่วยใจ
อื
นะ
ม
คนที่เขาพงาบพงาบเนี่ยเขาอาจจะป่วยแต่กายใจเขาไม่ป่วยก็ได้ เพราะเขามีธรรมะ เขารู้จักวางใจให้ถูกวางใจเป็น
อืม
มันไม่ได้แปลว่าถ้าร่างกาย ถูกความเจ็บป่วยบีบคั้นแล้วเนี่ย จิตใจมันต้องทุกข์ทรมานไปด้วย นะ ความทุกข์เป็นเรื่องของกายความทรมานเป็นเรื่องของใจ
อืม
ทุกข์กายแต่ไม่ทรมานใจทำได้
อืม
ยิ่งพุทธศาสนามองว่าชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่าควรจะรักษาไว้ ในขณะที่เรามีลมหายใจทุกวินาทีมีความหมาย
ครับผม
สามารถจะบรรลุธรรมได้ทุกวินาทีทุกนาทีทุกชั่วโมง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ควรที่จะ รักษาชีวิตของตนเอาไว้
อืม
เพื่อทำความดีเพื่อการศึกษาฝึกฝนจิตใจให้เห็นธรรมะ
ครับผม
ยิ่งป่วยหนักเนี่ยบางทีเห็นธรรมะได้ชัดเจนนะ
อืม
ทำให้ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีพระอรหันต์จำนวนไม่น้อยบรรลุธรรมขณะที่กำลังจะตาย
อ๋อ
เพราะความตายเป็นตัวเร่งทำให้เห็นธรรมะ
ฮะ ครับ
พอเห็นธรรมะปัญญาเกิดจิตก็หลุดพ้น
ทางการแพทย์เวลาเขามองเขาจะมองเรื่องกายเป็นหลัก ถูกไหมฮะมันก็จะตีความคำว่ากายว่าอาจเจ็บป่วยทรมานแล้วก็กำลังจะตายไปด้วยทางกายเพราะฉะนั้น
ใช่
ก็จะใช้วิจารณญาณทางการแพทย์เป็นการตัดสิน
แล้วจริงๆเนี่ยคนไข้เขาก็ทรมานจริงๆเพราะว่าเขาไม่ได้ฝึกใจเพื่อที่จะรับมือความเจ็บปวด
อ๋อ
และเขาก็กลัวความตายด้วย
ครับผม
ไอ้ความกลัวตายยังไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดว่า จิตใจร่างกายไม่เจ็บปวดแต่พอเจ็บปวดด้วยแล้วเนี่ยมันยิ่งตื่นตระหนกเข้าไปใหญ่และทรมานมากแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีทางเลือกที่ดีกว่าการุญยฆาตนะก็คือการที่แม้จะ แม้จะป่วยกายแต่ว่าใจเนี่ยสามารถจะสงบได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขณะที่เรา มีลมหายใจมีสุขภาพดีเนี่ยอย่าประมาทหรือว่าอย่าเพลินกับความสุข
ครับ
อย่ามัวแต่สนุกสนาน หรือว่าอย่าหมกมุ่นแต่การทำมาหากิน
ฮะ ครับ
เราต้อง ไม่ลืมว่า สักวันหนึ่งเราต้องตาย
ครับ
และเราต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือความตาย
ครับ
มีภาษิตทิเบตบอกว่า ไม่มีใครรู้หรอกระหว่างพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อน
อืม
อย่าไปคิดว่าชาติหน้าจะมาหลังวันพรุ่งนี้ อย่าไปคิดว่าพรุ่งนี้จะมาก่อนชาติหน้า เพราะว่า สำหรับหลายคนในวันนี้ วันนี้คือวันสุดท้ายของเขา
พระอาจารย์ครับ ในหลายๆคนที่เขา จะต้องดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะครับ ผมเองก็คุณแม่ก็เสียไปไม่นานนะครับก็ไม่แน่ใจวิธีการที่ตัวเองทำตอนนั้นดีที่สุดหรือเปล่าแต่ว่าผมเชื่อมีหลายๆคนที่ดูรายการตอนนี้แล้วก็มีคนป่วย ระยะนี้อยู่ เขาควรจะ ดูแลยังไงดีครับ
การดูแลกายก็สำคัญ แต่อย่าลืมการดูแลจิตใจ การดูแลกายเนี่ยหมอพยาบาลทำได้ดีกว่าเรา แต่ดูแลจิตใจ เราซึ่งเป็นญาติเป็นลูกหลานทำได้ดีกว่า หมอพยาบาล อย่างที่เรามาบอกว่าป่วยกายแต่ไม่ป่วยใจก็ได้ โรคบางโรคเนี่ยรักษาไม่หาย แต่ว่า สิ่งที่จะเยียวยาบรรเทาได้คือความทุกข์ใจ ถ้าเกิดว่าเรา ซึ่งเป็นญาติเป็นลูกหลานเนี่ย ช่วยดูแลจิตใจเขา เช่น ทำให้เขา ไม่กลัวตาย ทำให้เขายอมรับความตายได้ ความทุกข์ใจที่อาตมาพูดถึงเนี่ยหมายถึงความกลัว หมายถึงความ อาลัย ความเสียใจ หมายถึงความ โกรธแค้น หมายถึงความรู้สึกผิด ซึ่งคนเวลาใกล้ตายเนี่ย อารมณ์พวกนี้มันจะประดังประเดเข้ามา
อืม
ซึ่งมันไปทำให้เกิดความทุกข์ใจและความทุกข์กายก็จะรุนแรงมากขึ้น วิธีที่เราจะช่วยลดความทุกข์ของพ่อแม่ผู้ป่วย ก็คือช่วยให้ความทุกข์ใจลดน้อยลง ชวนเขานึกถึงสิ่งดีๆ
อืม
ชวนให้เขานึกถึงความดีที่เขาได้ทำ ชวนให้เขานึกถึงบุญกุศลที่เขาได้บำเพ็ญ ให้เขาได้ระลึกถึงความภูมิใจในชีวิต เขาได้สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวด้วยความซื่อสัตย์ความเพียรพยายาม ความรับผิดชอบ พอเราลึกถึงเนี่ยคนป่วยก็จะรู้สึกดีขึ้น
อืม
ช่วยเขาเนี่ยยอมรับความตายได้
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ เราได้ฟังในสิ่งที่ต้องบอกเป็นสัจธรรมของชีวิตนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่คนทั้งโลกไม่ว่าจะเกิดมาใน พื้นเพแบบไหนนะครับหรือปัจจุบันท่านจะเป็นอย่างไรก็ตามเป็นสิ่งที่ทุกคนจะได้รับเหมือนกันหมดนะครับ อีกหนึ่งความยุติธรรมที่คนทั้งโลกมีเหมือนกันก็คือทุกคนต้องเผชิญกับความตายทั้งสิ้นนะครับแล้ววันนี้เรามีโอกาสได้ฟัง วิธีการวิธีคิดนะครับหลักธรรมะที่ดีที่สามารถเอาไปปรับใช้ วันนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่ยังเตรียมตัวอยู่ได้นะครับเราอยู่ในการสอบซ้อมต่างๆนะครับยังไม่ได้อยู่ในเรื่องการสอบไล่นะครับเรามีเวลาอยู่ครับที่เราจะทำแล้วเราเลือกได้ครับที่เราจะทำอะไรเพื่อวันนั้นที่มันมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ซึ่งมันอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรืออีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านะครับเราจะได้พร้อมที่จะเผชิญกับมันแล้ววันนี้รายการน้ำครึ่งแก้วต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลมากๆครับขอกราบขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
เจริญพรนะ
คุณผู้ชมครับมีหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยนะครับชื่อภาษาอังกฤษว่า The Top 5 Regrets of the Dying นะครับเขียนโดย Bronnie Ware นะฮะถ้าแปลเป็นไทยก็หมายถึงว่า 5 สิ่งที่คนเสียดายที่สุด ในระหว่างที่เขากำลังจะจากโลกนี้ไป คุณ Bronnie Ware เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นนักเขียนที่เคยใช้ชีวิตช่วงหนึ่งในการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเขาจะใช้ชีวิตกับผู้ป่วยระยะสุดท้ายประมาณ 3-12 สัปดาห์ในขณะที่ผู้ป่วยเนี่ยย้ายกลับมาอยู่บ้านแล้วแล้วก็พูดง่ายๆว่ากำลังรอการจากไปนั่นเองสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคุณบราวนี่แวร์เนี่ย ได้ยิน ผู้ป่วยพูดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีตโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องว่าเสียดายอย่างนั้นเสียดายอย่างนี้ ว่าไม่ได้ทำอะไรแต่มันมี5อย่างครับคุณผู้ชมที่ทุกๆท่านพูดคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็วันนี้ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า5อย่างที่ว่านั้นคืออะไรนะครับอย่างแรกนะครับก็คือว่า ทุกๆคนเนี่ยนะครับอยากจะใช้ชีวิตตามแบบที่ตัวเองเป็นเราเองนั้นเนี่ยเราอยู่ในท่ามกลางของความคาดหวังของคนรอบข้างนะครับหรือว่าความปรารถนาบางอย่างซึ่งมันไม่ตรงกับความเป็นตัวของเรานั่นเองนะครับแล้วเราก็เลยพยายามจะเป็นคนนั้นเป็นคนนี้เราก็ละเลยความเป็นตัวเราบางครั้งหลายๆท่านเนี่ยอยู่ในระยะสุดท้ายของชีวิตโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นใครหรือต้องการอะไรในชีวิตก็มีเหมือนกันครับอันนี้เป็นความเห็น ของ สุภาพบุรุษเป็นส่วนใหญ่คิดว่าตัวเองในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทำงานหนักเกินไป ใช้ชีวิตกับการทำงานมากเกินไปจนไม่มีเวลาให้กับเรื่องอื่นๆของชีวิตนะครับหรือที่สำคัญใช้ชีวิตกับคนรอบข้างคนในครอบครัวใช้เวลากับลูกใช้เวลากับ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงต่างๆเอาเวลาส่วนใหญ่ไปให้กับเรื่องงานจนในที่สุดมาพบถึงวันสุดท้ายว่าสิ่งที่ได้มาจากงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองชื่อเสียงหรือความสำเร็จต่างๆเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรหรือทำให้ตัวเองมีความสุขความอิ่มเอมในช่วงบั้นปลายชีวิตเท่าไหร่นักนะครับในประการที่3เนี่ยนะครับผู้เขียนบอกว่า คนรู้สึกเสียดายว่าตัวเองไม่ได้แสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาเท่าไหร่นักด้วยความรู้สึกที่ว่าไม่อยากจะไปทำร้ายจิตใจคนอื่นบ้างนะครับหรือว่ากลัวคนอื่นเขายอมรับเราไม่ได้หรือว่าไม่อยากจะให้คนอื่นเขารู้ว่าเราดีใจเกินไปเสียใจเกินไปหรือว่ารู้สึกเวอร์เกินไปแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับทำให้เราไม่ได้แสดงความเป็นตัวตนออกมาเพราะฉะนั้นเวลามีความรู้สึกชอบไม่ชอบโกรธดีใจเสียใจต่างๆไม่ค่อยได้แสดงความรู้สึกออกมาและเนี่ยแหละครับเป็นเหตุทำให้คนเสียดายเหมือนกันว่าตัวเองไม่ได้แสดงความเป็นตัวตนหรือความรู้สึกที่แท้จริงออกมาในตลอดที่ตัวเองมีชีวิตอยู่ เรื่องความสัมพันธ์กับคุณผู้ชมใช่ไหมฮะ ผู้ที่อยู่ในระยะสุดท้ายของชีวิตเขาเสียดายครับว่าเขาไม่ได้ใช้เวลาช่วงที่ผ่านมาติดต่อกับเพื่อนฝูงมากนักมัวแต่เวลาไปใช้ในเรื่องอื่นอย่างเช่นเหมือนกับข้อแรกที่บอกว่าเอาไปใช้เวลากับเรื่องงาน หรือว่ากับเรื่องอื่นๆของชีวิตจนไม่ได้สร้างสมดุลนะครับความสัมพันธ์กับคนรอบข้างต้องบอกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มาพร้อมกับมนุษย์และเป็นสิ่งที่เติมเต็มชีวิตของมนุษย์เช่นเดียวกันแล้วพอสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า ที่ผ่านมาเนี่ยเรามัวไปให้ความสนใจกับเงินทองชื่อเสียงสิ่งอื่นๆมากเกินไปซึ่งมันมีผลต่อความสุขในช่วงสุดท้ายของชีวิตหรือชีวิตโดยรวมจริงๆนะไม่มากเท่าไหร่เมื่อเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะครับและนี่คือข้อที่4ครับผม ข้อที่5ที่ทุกคนพูดมันเหมือนกันอีกก็คือว่า เสียดายว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองไม่ได้ หาความสุขให้ตัวเองเท่าที่ควรนั่นเองนะครับตัวเองมีโอกาสหลายครั้งที่จะมีความสุขมากกว่านี้ใช้เวลาไปกับเรื่องที่ควรจะสร้างความสุขให้ตัวเองมากกว่านี้ แต่กลับไม่ได้ทำบางครั้งอาจจะไปคำนึงถึงความสุขของคนอื่น กลัวคนอื่นเขาไม่สุขก็เลยเอาเวลาตัวเองไปสร้างความสุขให้คนอื่นหรือว่ามัวแต่ไปพะวงเรื่องนั้นเรื่องนี้จนในที่สุดตัวเองกลับต้องอยู่ใน ความทุกข์หรือว่าสิ่งที่ตัวเองไม่ได้รับความสุขนั่นเองนะครับแล้วมันเลยกลายเป็นว่ามอย้อนกลับไปก็รู้สึกเสียดายว่าเราทำไมเราไม่เอาเวลาต่างๆเหล่านั้นมาเติมความสุขให้เราบ้างใช้เวลาท่องเที่ยวใช้เวลาในการทำสิ่งที่ตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ตัวเอง สามารถที่จะเป็นกิจกรรมต่างๆที่เราจะมีความสุขกับมันได้บ้างนะครับ ครับวันนี้รายการน้ำครึ่งแก้วต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับร้านช็อกโกแลตวิวนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับมาทานกันได้นะครับผมคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการน้ำครึ่งแก้วได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ 13.00 นะครับทางช่อง Now 26 นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมานะครับแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ